ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ คืนนี้ขอปิด job ด้วยคันนี้เลย อันนี้จะ3 ทุ่มแล้วเนาะคันนี้ลูกค้าเร่งด่วนมาค่ะ เพราะว่าจะไปจังหวะว่าจะไปต่างจังหวัดพอดี แล้วก็เรามีคิวว่างพอดีก็มากันได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเร่งด่วนอย่างนี้จริงๆ ก็โทรมาเช็คกับทางร้านก่อนได้กับ XADV ปี 2018 ค่ะ
ไม่มี crash bar
ไม่มี crash bar นะคะ ลูกค้าชอบถามว่าไม่มี crash bar ติดตั้งยังไง ติดตั้งตำแหน่งนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ สวยสดและงดงามกับ100 วัตต์จบเดี๋ยวเราไปดูการตั้งไฟด้านนอกกันเลยดีกว่าค่ะ ว่า100 วัตต์เนี่ยความสว่างจบขนาดไหน เอาละค่ะ อันนี้ตั้งไฟเรียบร้อยหมดแล้วค่ะสำหรับ XADV คันนี้เรามาดูลำแสงเต็มลำกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าตั้งไฟแล้วเนี่ยความสว่างของ100 วัตต์เป็นยังไง
นี่ไงความสว่างของหัวไฟฉายเนี่ยเป็นยังไง
ไม่ใช่เลย อันนั้นหัวไฟฉายพี่ขวัญ โอเค อันนี้คือลำแสงของ100 วัตต์ค่ะนะคะ เปิดสีขาวมีรถตัดหน้าเวลาขับขี่อยู่ก็สามารถ
ขอทางเขาได้
พาร์คไฟสูงขอทางได้ ก็จะขึ้นเป็นครึ่งขาวครึ่งเหลืองแบบนี้นะคะ เปิดไฟสูงค่ะ ไฟสูงคือไฟเหลืองนะคะ ของที่ร้าน
เหลือง
เหมือนพอออกคลิปน้องบูมไปอ่ะ เพราะว่าเขาจะมีลำแสงไฟตัวหนึ่งที่ไฟต่ำของเขาอ่ะคือเป็นไฟสีเหลือง แต่ของทางร้านเราไม่มีนะคะ ไฟขาวของเราคือไฟทางนะคะ คือไฟต่ำแล้วก็สีเหลืองของเราคือไฟสูงเน้นย้ำใช้กลางวันทำความเร็วนะคะ
มันเหตุผลของสีเหลืองไฟสูงเนี่ยตามหลักสากลหรือว่าตามหลักที่รถการเดินทางนะสีเหลืองเนี่ยเขาไว้เปิดตอนกลางวันเอาไว้จิกสายตานะครับจิกสายตาเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ขับรถเขาตลอด
อ่า
จิ้มแบบว่าตลอดถึงการถึงบ้านนะเราแค่สัก2
อ่า
วินาทีเองนะฮะเพื่อให้รู้ว่าเรามาเขาจะแหวกเรานะครับผมครับไม่ใช่ว่าไฟเหลืองเป็นไฟต่ำนะไม่ใช่นะครับผมมีการคิดผิดนะครับผมไฟขาวคือไฟต่ำนะ
อืม อ่า อ่า
ไฟเหลืองคือไฟสูงเวลาเราพักไฟปุ๊บเนี่ยมันเหลืองขึ้นมันจิกตาเขาว่าเรามาเราขอทางนะครับผมฮะ
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเหมือนเวลาที่เราไปต่างจังหวัดเนี่ย
โอเค
เวลาเราไปต่างจังหวัดเกิดเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับเราอะนะคะ ก็คือว่าช่วงเวลากับรถหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากแล้วเขาไม่ค่อยยอมเรา หมายความว่าคือเขาก็จะไปอะคือเขาก็เห็นว่ารถมาเขาก็ไม่ยอมหยุดให้อะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลำแสงไฟเบื้องต้นเนี่ยคือเราพาร์คไฟเขาดูก่อนว่าเออฉันมาแล้วนะ ฉันมาด้วยความเร็วนะ ยอมฉันหน่อยนะไม่กี่วินาทีที่ฉันผ่านไปอะไรประมาณนี้นะคะนี่คือ
ถ้ามีคู่มือการใช้ให้ก็จะทำแล้วนะเนี่ย
อันนี้คือการหลักการใช้งานของการรีวิวไฟจะเป็นประมาณนี้เราจะรีวิวตลอดเพราะว่าเราติดตั้งไฟสปอตไลท์ไม่ได้ตั้งใจจะเจตนาเป็นแยงตาใครหรือไปทิ่มตาใครนะคะ อย่างไฟทางเนี่ยไฟขาวเนี่ยเราตั้งเพื่อเนี่ยค่ะต่ำมากๆเนี่ยค่ะเพื่อเราส่องทางเนี่ยเห็นส่องทางหมาตัดหน้าอะไรตัดหน้าเราเห็นมากที่เห็นเลย
สมมุติว่าเนี่ยคลิปนี้จะอธิบายยาวหน่อยฮะอย่างเงี้ยเรามองทางไม่เห็นใช่ไหม
อ่า
อยากจะเคลียร์ทางรถข้างหน้าไม่มีเราเปิดแค่นี้จบรถมาก็ปิดให้เขานะเพื่อเป็นมารยาทนะครับผมประมาณนี้เลยนะ
อ่า อ่า ใช่ค่ะใช่ค่ะ
การใช้ไฟบนท้องถนนไม่มีอะไรมากมายครับเวลาเราวิ่งด้วยความเร็วนะครับผมครับแบบนี้นะรถเขาจะแหวกให้เรานะครับผมเราก็แซงเข้าไปแล้วก็นับคำนิดนึงนะครับผมครับผมทำอย่างนี้ประจำนะรับรองว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 อ่า
ใช้ไฟบนท้องถนนให้มีประโยชน์
ใช่ค่ะเพราะว่าเราติดไฟสปอตไลท์เพื่อว่าส่องทางจริงๆ
<laughs> ประมาณนี้
เพราะบางทีไฟรถมันไม่สว่างนะคะ เอาละค่ะ คลิปวิดีโอนี้รีวิวการใช้งานของไฟด้วย แล้วก็หายห่วงมั่นใจได้เลยว่าใช้ไฟสปอตไลท์แล้วเนี่ยมันจะแยงตา มันไม่แยงตาใคร เพราะว่าเราตั้งลงพื้นเพื่อที่จะไม่ได้ไปส่องตาเขา เราไม่ได้ไปแยงตาใครนะคะ โอเค ขอให้มั่นใจในร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์สุดท้ายนี้ค่ะ ใช้ไฟให้มีประโยชน์เห็นใจเพื่อนร่วมทางค่ะ อย่าลืมไฟร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลยนะคะ ขับขี่กลางคืนปลอดภัยแน่นอน มีตัวตนบนท้องถนน โอเค สวัสดีค่ะ